สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมามูนข้าวเหนียวนะคะ พี่อ้อยจะทำข้าวเหนียวถั่วดำเนาะแต่พี่อ้อยจะมูนข้าวเหนียวก่อนนะคะ อันนี้นะคะเป็นกะทิเนาะที่พี่อ้อยตั้งไฟเดือดแล้วนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ จะทำแบบกะทิสดๆไม่ได้เนาะก็จะใช้กะทิตั้งไฟให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือนะคะ ข้าวเหนียวก็เพิ่งจะสุกเหมือนกันเนาะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ พักไว้เนาะ ดูพี่อ้อยต้มถั่วดำกัน นี่นะคะ ถั่วดำ ถั่วดำนี่เนาะพี่อ้อยต้ม ให้นิ่มนะคะแช่น้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ต้มให้นิ่มนะคะ ต้มให้นิ่ม แล้วก็จะทิ้งน้ำไว้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนพี่อ้อยต้มอ่ะพี่อ้อยจะถ่ายน้ำทิ้งด้วยนะ เพราะว่าน้ำก็จะออกมาเข้มมากๆนะคะ ก็ ไม่ต้องเหลือน้ำไว้เยอะนะคะ เติมกะทิเนาะ เมื่อกี้ก็ติดไฟไว้แล้วก็เพิ่งจะเบาไฟไป หลังบ้านซักผ้านะคะ จะเสียงดังนิดนึง ข้าวเหนียวถั่วดำพี่อ้อยจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เพราะว่าจะไม่ใช้น้ำตาลทรายเนาะ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวที่สั่งซื้อมานะคะ จะตัด นิดหน่อยด้วยน้ำตาลทรายนะคะไม่เยอะนะ เพราะว่าต้องใช้ผสมกันนะคะเพราะว่าเราจะได้ความหอม จากน้ำตาลมะพร้าวเนาะแล้วก็ หวานเย็นจากน้ำตาลทรายนะคะ จะไม่ใช้น้ำเยอะเนาะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะเกลือป่น ประมาณ ครึ่งช้อนชานะ เดี๋ยวขอตั้งให้เดือดแป๊บนึงนะคะ ตัวถั่วดำนะคะเวลา เราต้มเนาะก็ ดูให้เขานิ่มนะคะจะชิมก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้ มือบีบก็ได้นะ จะต้มยากนิดนึงนะคะเพราะว่าฉัน เวลาทำนะคะของพี่อ้อยอ่ะจะคั่วก่อนนะคะจะคั่วก่อนแล้วก็ นำมาแช่น้ำอุ่นนะคะแช่น้ำอุ่นทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะแล้วก็ค่อยต้มด้วยไฟอ่อนๆนะคะจะใช้เวลามากหน่อยนะคะแต่ตอนทำแบบนี้จะดูว่าไม่นานเนาะแต่ว่าเวลาทำจริงๆอ่ะจะนานนะคะแต่ว่าพี่อ้อยก็ไม่ได้เปิดคลิปนะคะตอนนั้นเนาะ ไป เสร็จแล้วค่ะไปตักใส่ถ้วยกัน ตักใส่ถ้วยกันค่ะ ข้าวเหนียวก็ได้ที่แล้วนะคะคือน้ำแห้งลงเนาะ น้ำแห้งก็คือได้ที่แล้ว พี่อ้อย อย่างร้อน <laughs> คน เอาถุงใส่มือนะคะแล้วก็ คนให้เขาเข้ากันเนาะ ข้าวเหนียวนะคะจะไม่แตกหักนะคะก็ ใช้ถุงนะคะใช้ถุงเวลาจะ จับข้าวเหนียวนะเพราะว่า ของพี่อ้อยอ่ะลูกสะใภ้ ใช้ช้อนตักนะคะ เขาก็เลยข้าวเหนียวก็จะไม่น่าทานนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวเหนียวถั่วดำเมื่อวานที่พี่อ้อยจะทำเนาะพี่อ้อยก็ ถามลูกไว้ก่อนนะว่าเขาอยากจะทานเป็นสาคูถั่วดำหรือข้าวเหนียวถั่วดำนะคะสรุปเขาออกมาว่าเขาชอบทานเป็นข้าวเหนียวมากกว่าสาคูนะคะพี่อ้อยก็เลยทำเป็นข้าวเหนียวถั่วดำนะคะ มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะแล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะช่องน้องซีเนาะพี่อ้อยวางคลิปหลานชายไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะก็เด็กน้อยอยากทำช่องนะคะทุกครั้งที่พี่อ้อยทำคลิปเนาะเขาก็จะมาคอยยืนดูนะคะว่าอาม่าทำอะไรอาม่าอะไรเงี้ยถ้าหลายๆคนนะคะจะเคยเห็นน้องซีนะคะสมัยก่อนตอนพี่อ้อยไลฟ์สดเนาะน้องซีก็จะเข้ามานั่งกับพี่อ้อยอยู่บ่อยๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ